สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ค่ะทุกคน KJ มาในลุคแบบสาวโทนแบ็กอีกแล้ว เฮ้ย มาดูชุดกันก่อนเลยจ้ะ วันนี้แบบใส่ชุดแบบเสื้อกันหนาวมานะจ๊ะ เสื้อแขนยาวจ้า เดี๋ยวขอซูมแป๊บหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค วันนี้นะจ๊ะ อีฉันเป็นสาวญี่ปุ่นค่ะ วันนี้นะคะแบบเหมือนจะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวใช่ไหมตัวข้างในแล้วก็ผูกเนคไทสีดำ อ่ะสีดำแล้วกันมันจะออกเทาๆนิดนึงนะ ขอแบบเป็นสีดำแล้วกัน แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวไหมพรมข้างนอกค่ะ ลวดลายเป็นตาข่ายแล้วก็มีหัวใจดวงเล็กๆดวงน้อยๆนะคะทุกคน มาพร้อมกระโปรงพีชสีดำเลยจ้า รองเท้าบูทสีดำ เออ วันนี้ แล้วก็สะพายกล้องมา สายสีดำ กล้องสีเทานะจ๊ะทุกคน อุ๊ย วันนี้ฉันมาเป็นสาวแบบญี่ปุ่นจ้ะ อุ๊ย น่ารัก ชุดนี้ก็น่ารัก ทรงผมเหมือนเดิมนะคะ นาฬิกาก็ใส่เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ตอนนี้จะมองไม่เห็นนะจ๊ะ อุ๊ยหู เข้ามามืดพอดีค่ะทุกคน อุ๊ย ออร่าพุ่งพล่าน อุ๊ย โป๊ด้วย โอเค ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ทำไมแถวนี้มันไม่มีไฟสว่างอะ หน้ามืดมืด หันมาใหม่ดิ เออ ฉันเป็นสาวอยู่ในความมืดเหรอเนี่ย โอเค วันนี้ค่ะทุกคน KJ มีเป้าหมายใหม่มาอีกแล้ว <laughs> เป้าหมายใหม่ของ KJ ก็คือเราจะเก็บตังค์ซื้อรถมอไซค์ มอไซค์ที่ KJ คิดไว้นะ ที่อยู่ในไอ้ไอ้ช็อปคาร์ใช่ไหม ร้านซื้อรถยนต์อะ อ๋อ KJ อยากได้รถที่มันราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ยังไม่แต่งนะจ๊ะ ยังไม่รวมสีด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ อีฉันมีเงินในบัญชี ตอนนี้ ห้าหมื่น บาทค่ะทุกคน เราจะต้องเก็บตังค์ให้มันได้สัก สามแสน เออ KJ จะเก็บตังค์ให้มันได้สัก สามแสน นะคะทุกคน ไป เราจะขับเมซ่าอันตัวน้อยๆของเรานี่แหละจ้ะทุกคน ขอคาดเข็มขัดแป๊บหนึ่ง ทำไม KJ ถึงอยากจะได้ใช่ไหม เอ่อ อยากสัมผัสแบบขับมอไซค์ดู ซึ่งมอไซค์ที่ KJ เลือกนี้นะคะทุกคน มูลค่าแพงที่สุดในช็อปและ เออ แสนห้านะคะพี่น้องค่ะ KJ จะเก็บตังค์ให้ได้ สามแสน อี พี นี้เรามาเริ่มนับหนึ่งในการออมเงินกันต่อเลยจ้า เพื่อความฝันของข้า ความฝันของข้านี่เยอะเหลือเกิน ต่อไปเป้าหมายของดิฉันก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ คันหนึ่ง รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงใช่ไหม แต่นี่เราจะไม่ได้ใช้เป็นรถซื้อแกงค่ะ เพราะว่ามันน่าจะแรงมากๆ เพราะว่ามันราคาแพงที่สุดใน ในร้านและ เออ มาดูนะจ๊ะ ว่า เราจะใช้เวลากี่วัน วันนี้ KJ คิดว่าอยากจะได้ ห้าหมื่น จะฟาร์มไปวันละ ห้าหมื่น บาทละกันค่ะทุกคน มีตังค์เยอะแยะ สุดท้ายซื้อรถมาเยอะแยะ ก็ขับเมซ่าอย่างเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> ก็เมซ่ามันเป็นรถฟาร์ม มันบรรจุของได้ เอ่อ ห้าสิบกิโลเนี่ย คันซูเปอร์คาร์มันได้แค่ยี่สิบกิโลอะ มันไม่คุ้ม ใช่ไหม ใช่จ้า ยาวไปยาวไป KJ มีรถสามคันเนี่ย KJ ทำงานสายเขียวหมดเลยนะคะทุกคน อู้ แหลกมาก KJ ทำงานสายเขียวทั้งหมดเลย แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะจ๊ะ ก็ไม่นานหรอก ถ้าเราเข้ามาฟาร์มให้มันได้สักวันละห้าหมื่นอย่างเงี้ย ทุกวันทุกวัน รวยเละ มันดูว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่บางที KJ อาจจะไม่ได้แบบอัดทุกวันนะคะทุกคน ก็เริ่มการความฝันใหม่ของเราวันนี้ใช่ไหมล่ะ อาจจะแอบแอบมาฟาร์มนิดนึง ดีไม่ดีอาจวาร์ปไป อี พี ที่แบบว่า ในที่สุดเราก็ได้เงินมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์เราสักทีอย่างเงี้ยแล้วนะ <laughs> โอ้ KJ เลย ยา โอ้ my god โอ้ my god โอ้ อู้ อู้ ตกอกตกใจ หน้าแตก อู้หู ตาแตก <laughs> สวยมาได้แค่สามวิ สามวิปะเนี่ย อู้ คุณนาย คุณนายตาแตกมากเลยอะ โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หายค่ะแผลอะ แต่เลือดไม่เพิ่มนะจ๊ะ ต้องไปนอนที่ โรงพยาบาล โรงหมอ อุ๊ย โรงหมอ <laughs> เป็นไงอะ ตอนนี้เวลา อ่า เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บหนึ่ง ขอตีเป็น สิบห้านาฬิกาสิบนาทีแล้วกัน แล้วก็ตอนนี้มีตังค์ในบัญชี ขอตีเป็น หมื่นสองพัน โอเคปะ เออ อีกแค่นิดเดียวก็จะ หมื่นสองพันละ ตีเป็น หมื่นสองพัน แล้วกันค่ะทุกคน ตามนั้น เดี๋ยว KJ ขอฟาร์มก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันตอนที่ ได้ครบประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวให้กลับมาเจอกันจ้า กลับมาแล้วจ้าทุกคน ไป เราจะเอาของไปขายกัน รอบสุดท้าย โอ้โห ฟาร์มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีค่ะ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้ว ประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูยอดกันนะจ๊ะ ไป วุ้นเป้าหมายใหม่ของ KJ ที่เคยได้กล่าวไปตอนต้นคลิปนะคะ ก็คือ ไมเตอร์ซอ มอเตอร์ไซค์ครับผม มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทที่ KJ ได้ไปดูมานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูติ้ง แบบนี้เลย KJ จะไปเป็นสาว biker biker สาว ใช่ปะ <laughs> ใช่ อุ้ย ทำไมล้อรถมันยก เออ นั่นน่ะเห็นปะ <laughs> โอ้ ขับรถเหมือนงูลอยน้ำเลย โอเค ไม่มีคนอยู่ข้างหลัง ปลอดภัยจ้ะ หายห่วง ปื๊ด น่าจะได้ประมาณ ห้าหมื่น นิดๆค่ะทุกคน สามชั่วโมงเนี่ยโห รถก็สภาพพัง เดี๋ยวเราไปซ่อมรถด้วย ปึ๊บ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  ล็อกรถให้เรียบร้อย ฮ่าฮ่า โอ้ ราคามันถูกค่ะทุกคนช่วงเนี้ย KJ มาขายนะ ยังไม่เคยได้แตะ สี่สิบ นิดๆเลยอะ ได้ สามสิบ ตลอดเลย มันก็เลยใช้เวลานานนะคะทุกคน โอเค สามสิบสอง สามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย วันเนี้ยไม่ได้ สี่สิบ เลย โอเค ว้าว ไหนขอดูจำนวนเงินแป๊บหนึ่งสิ ตอนที่เรามาใช่ไหม KJ บอกว่าเรามีอยู่ หมื่นสองพัน ใช่ปะ ตอนนี้เราได้มาขอเป็น หกหมื่นแปดพัน นะคะ ก็ หมื่นสองพัน ลบ หกหมื่นแปดพัน อู้ ได้เงินมา ห้าหมื่นหกพัน บาทจ้า ว้าวว้าวว้าว สวยหมวยครับผม ไป กลับบ้านเราดีกว่า บ้านเราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่พาซ่าจ้า ไปเลย เดี๋ยวจะไปซ่อมรถแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถัง เดี๋ยวเราเอา เอ้ย แล้วเราก็จะทำความสะอาดรถด้วยค่ะ ล้างรถ ล้างรถ ในนี้เขาเรียกล้างรถ ใช้ผ้าเช็ดนะคะ มันจะเงาวิ่งวับมากๆเลย ไป ป๊าบ โอ้โห ตาดาดาตาดาดา แยกนี้แหละ ใช่เลย บ้านเราอยู่นี่ ไป ฟืบ อู้ อู้ มาดูในนี้มันจะแหลกหรือเปล่า ปอด ร้อยหกสิบ เฮ้ย ไม่มีผลน่ะ เฮ้ย มันหายแล้วมั้งนี่ อู้ ดูรถ ดูรถคุณหมอเหินมาน่ะ แอมบูเลนซ์น่ะ ก็เขาซ่อมฟรีอะเนาะ เขาทำงานราชการ ปาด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  ฟืบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะยังไม่เก็บรถค่ะทุกคน เราจะต้องมาเติมน้ำมันกับซ่อมรถแป๊บหนึ่ง อ่า ล็อกรถไว้นะจ๊ะ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปซื้อไปซื้อ ไปซื้อที่ซ่อมแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน เราจะไม่เก็บไว้เพราะว่ามันมีน้ำหนักไง ถ้าเราไปฟาร์มมันก็จะสูญเสียน้ำหนักส่วนนั้นไป แล้วก็ไหนอะ โอเค อันนี้หนึ่งอัน เออ เอาขนมปังด้วยสักสามชิ้น สเปรย์ดับกลิ่นหนึ่งขวด โอเค ยืนยัน ไปจ้ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน
เออไปทำอะไรกับใครมาวะน่ะ
โอเค เติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง โอ้โห สภาพรถ <laughs> ดูดิ ดูฝุ่นเกาะ โอ้โห ปาปาดาดา ต่อไปเราจะทำการซ่อม เดี๋ยวเราซูมมานิดนึงนะจ๊ะ กดขึ้นมา กดคำว่าใช้ ปั๊บ โอ้โห เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาก ว้าว คุณนาย คุณนายซ่อมรถเองด้วยอ่ะ อุ้ย สวยมากเลยนะจ๊ะท่านี้ ไฮยะไฮยะ ซ่อมยานพาหนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ว้าว เห็นไหมคะ เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำความสะอาดรถก็ผ้าเช็ดรถเลยจ้ะ อ่าฮะ ค่ะเป็นสาวพิตตี้ พิตตี้ล้างรถจ้ะ โอ้โห มีการแบบ มีการแบบแน่พร้อมได้แน่แบบว่า โอ้ ฉันจะเซ็ตส่วนใด ส่วนใดมันสกปรกจังสินะจ๊ะ พูดอะ โอ้ย ดูนะ ปริ้ง วับว้าว <laughs> ดูซะก่อน ดูซะก่อน โอ้ ดูซะก่อน เห็นปะ ว้าว สวยเหมือนออกใหม่เลย <laughs> อย่าลืมนะจ๊ะ คนขับขึ้นทางนี้ เอาเดินดิ เดินดิ เออ คนขับขึ้นทางนี้ เปิด รถก่อน ขึ้นรถ โอเค ปั๊บปั๊บ ปึ๊บ ฮ่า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  เรียบร้อย อุ๊ย อยากพาทุกคนไปดูข้างล่างจัง เดี๋ยวนะคะ ทุกคน KJ จะพาทุกคนขับรถ เอาคันไหนดี คันนี้ เออ คันที่เพิ่งซื้อใหม่นะคะทุกคน สปาวมา รุ่น คาดเข็มขัดนิรภัย เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลกันแป๊บหนึ่ง วุ้น วูเสียงเพาะพลิ้ว ทางเข้าตรงไหนอะทะเลตรงนี้ปะตรงนี้ปะเออ ตรงนี้วน อู้อย่างแรงครับพี่น้องครับ ตกน้ำทะเลเนี่ยทำไงนะ อู้ อย่างแรงอะครับ ดิฟ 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 ว้าว ดิฟไปดิฟมาตกน้ำทะเล หูเบรกตึบ ว้าว บ้านหลังนี้สวยจัง อู้ บ้านแต่ละหลังสวยเวอร์อะ ฉากอะ อยากมีสักหลัง ปัง โอ้โห โอ้โห รถมันแรงอะครับผม ขับรถเล่นค่ะ โอ้โห มีตดด้วย เฮ้ย เมื่อกี้เรามาทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ โอเค แค่นี้ค่ะทุกคน พอหอมปากหอมคอ เรา เฮ้ย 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 เออไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้เก็บรถเก็บรถ อ้าย เขาถอยมาชนไม่เป็นไร เราแข็งแรงพอ โอ้โหตูดเละเลยอ่ะไปเล่นแป๊บเดียวเอง <laughs> เป็นไงอ่ะรถมันแรงครับ ค่าซ่อมพันสี่อะน้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันก่อนอุ้ยตรงนี้เราไปปิดมุมอื่นบ้างเถอะโอเคโอเคโอเคไปมุมไหนดี อ่ามุมนี้แล้วกันค่ะมุมนี้สวยมากเลยหันหน้ามาค่ะคุณนาย ซูมเข้าไปนิดนึงเอาเอาเอาหันหน้ามา โอเคหันหน้าอีกนิดนึงโอเค ว้าวเข้ากับ ขาวดำเลยอะมุมเนี้ย โว้สวยสวยสวย โอเคค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะ ในการที่ไปหาตังมาก็ได้มูลค่า ห้าหมื่นหกพัน บาทแน่ได้อย่างเยอะเลยภายในสามชั่วโมงนะคะทุกคน อี พี นี้ KJ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย